Big win ไปฮะ แล้วก็เข้า scatter ด้วยครับ ครับแล้วก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ BNN SPIN นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Playlist นะครับ กับเกมภูตจิ๋วของเรานั่นเองนะฮะ กับค่าย พี จี นะครับ ก็มาอยู่ในช่วงเวลา bonus time นะครับ กลุ่ม bonus time ก็ทำการแจ้งนะครับว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับ แต่มันไม่การันตีการจ่ายนะว่าจะจ่ายมากจ่ายน้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการกลุ่ม bonus time ครับก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยฮะ ไปฮะ ไปลุยกับภูตจิ๋วเลยดีกว่า ไป วันนี้ก็เอาทุนมาที่ สามร้อย นะครับ สามร้อย บาทกับภูตจิ๋วของเรา ไปฮะ เริ่มที่ bet อ่า ห้า สิบ ดีกว่า ไป โอเค ขนมปังจังหวะนี้ ยังไงครับ เข้าเลยไหม ยังได้ J อยู่ฮะ แต่เป็น Y ไปฮะ K K มา แถวสองมา K มา โอ้ยังได้สิบได้ A ฮะ ได้อยู่ครับ โอ้โห โบบะ เข้ามาถึงโบบะเลย ยังไงเพื่อน อ่ะยังได้ Q อยู่ครับ โอ้โห จังหวะนี้เต็มกระดานฮะ อ่ะครึ่งกระดานแล้วกัน <laughs> ไม่เต็มนะครับ โอเค ได้ไปที่ หนึ่งร้อยหก บาท ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับ ภูตจิ๋ว เพราะมันไม่ ไม่ค่อยแตกกับมันเท่าไหร่ <coughs> ยังไง สิบ เจ จังหวะนี้แตกเป็น Y ไปมีตัวเข้าไหม มีนะครับ สิบขนมปังเบียร์ ครับ เคแถวหนึ่งมา โอ้ยังได้เกือกม้าอยู่ฮะ ยังไงโอ้โหหมด ไปต่อครับ เบ็ดกลางๆแล้วกันครับ เบ็ดสิบ ก็ถ้าเอาทุนเข้ามาเยอะหน่อยก็เล่นเยอะหน่อยนะครับ เงินมันจะได้พุ่งๆหน่อยนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าทุนเยอะแล้วไปเล่นเบ็ดที่เราเคยเล่นปกตินะครับ เบ็ดสาม เบ็ดสอง อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยพุ่งนะครับ เผื่อมันโบ๊ะบ๊ะมามันจะได้พุ่งปู๊ดขึ้นไปเลย ยังไงสิบแถวสามไหมจังหวะนี้ โอ้โห เป็น A นะครับ ต่อไหมเพื่อน คิวหน่อย โอ้ ยังไงเพื่อน scatter มาหลายรอบแล้วนะ สองตัวเนี่ย ได้เบียร์ไปครับ ยังไงเกือกมาไหมแถวสาม โอ้โห ไม่มี ต่อครับ ต่อครับ ยังไงครับ โอ้ ไม่มี ไปฮะ เรื่อยๆไปก่อนครับ สองตัวอีกแล้ว scatter K โอ้โห น้องพูดเกี่ยวจะแจกไหมวันนี้นะครับ ยังไงเบียร์คิว โอ้โห ซอยไปฮะ สามสิบบาท เอาค้างค้าง ยังไงเพื่อน สิบ มา scatter ขาดสองตัว A อ่ะ ขาดหนึ่งตัวฮะ จังหวะนี้ ยังไง มาเลยไหม มาเลยไหม ตรงนี้ไหม โอ้ย ยังได้ K อยู่ฮะ ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ครับเพื่อนๆ ยังไง โอ้ย วาย โถเอ้ย นึกว่า scatter ยังไงเพื่อน เอ้ย เดี๋ยวก่อน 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 โอ้ย เจ เงียบไปเลย ได้คิวอยู่ครับ เจแล้วสองมา เป็นสิบนะฮะ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน อ่ะ ได้เกือกมาครับ เจไหม โอ้ เป็นสิบอีกแล้วนะครับ โอ้ยวาย ไม่มีตัวเชื่อม ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน เริ่มลอยหลอแล้ว เริ่มลอยหลออีกแล้ว ยังไงเพื่อน โอเค ได้ขนมปังอยู่ครับ ยังไงมีตัวเข้าไหมอ่ะยังได้ K ได้ A อยู่ฮะ ได้ J ครับ โอ้โห เกือบหมดแผงเพื่อนๆ ยังไงเกือบมาไหมแถวหนึ่ง จังหวะนี้ได้เกือบมาไปฮะ สวยครับ สวยครับ สามร้อยหกสิบบาทครับ ยังไงดอกนี้ ร้อยห้าสิบสี่บาท หมดแผงไหม หมดแผงไหมเพื่อน อีกเจ็ดสิบสองบาท ยังไง ยังไง โอ้ย ยังไงมีตัวเข้าไหมโอ้ยยังได้อยู่ฮะ ยังได้สิบอยู่ครับ ยังไงเพื่อน มาเลยไหม เดี๋ยว โอ้โห ยังได้ A อยู่ฮะ ยังไงเพื่อนจังหวะนี้ K เต็มกระดาน ยี่สิบสองบาท ยังไงเพื่อนมาเลยป่ะ มาเลยป่ะ โอ้ย ได้เกือบมาแน่นอนจังหวะนี้ โอเค เฮ้ย เว สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหกเว เฮ้ย ไม่เคยได้ ก็คือมันเป็นตัวเล็กหมดเลยเพื่อน เฮ้ย สุด เอ้า เข้าด้วย โอ้โห จังหวะนี้ big win ไปฮะ แล้วก็เข้า scatter ด้วยครับ โอ้ เต็มเครื่องครับเพื่อนๆเต็มเครื่องอีกแล้ว big win ดอกนี้เจ็ดร้อยห้าสิบแปดบาท นะครับ อุ้ยสุด สุดอีกแล้วภูจิ๋ว
ไปฮะเข้า scatter ครับ ไปลุย แจกหน่อยนะเพื่อนนะโอเคเกือกม้าไปครับ ยังไงเป็นเบียร์ไหมโอ้ยเป็นเกือกม้าเหมือนเดิมนะครับ ยังไงเพื่อนแจกแจกหน่อยวะ แจกแจกหน่อยโอเค ได้เคครับ ยังไงเจโอ้ยเพิ่งมา แจกแจกหน่อยวะเพื่อนวะ ยังไงเอายังได้เคอยู่ฮะ เคเดือของเรานะครับ ไป ไป ยังไง โอ้ย แจกแจกหน่อยเพื่อนวะหรือว่ามันแจกข้างนอกแล้วข้างในไม่แจก โอ้ยอย่ากักอย่ากักเพื่อนเลยอย่ากัก เอาหน่อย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 แปดหมุนเองโอ้ได้เคด้วยอีกแล้ว ยังไงเจมาไหมโอเคยังได้เจอยู่ฮะ ยังไงเพื่อน ยังไงคุณแปดไปแล้วอ่ะได้ขนมปังครับยังไงเจ็ดสองบาท ยังไงต่อเพื่อนโอ้ย โอเคโอเค ไปต่อไปต่อ ยังไงอ่ะขนมปังมาอีกแล้วฮะ ห้าสิบสี่บาทครับ ยังไงเพื่อนโอ้ย หมุนสิบแล้ว หกหมุนเพื่อน โอ้ยแจกแจกหน่อย โอ้ยยังได้เคด้วยอีกแล้ว โอ้ เคเดินเกมครับ จังหวะนี้เคเดินเกม โอเคยังได้เบียร์อยู่ฮะ ยังไงโอ้ เก้าสิบเก้าบาทนะครับ ยังไงเจ มีตัวเข้าต่อไหม สิบมาสองแถวโอ้ยยังได้เบียร์อยู่ฮะจังหวะนี้ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ ยังไงโอ้ยหมดโอ้ย โอเคครับโอเคครับสองร้อยสี่สิบสามบาท ไปต่อฮะไปต่อฮะ อีกสองหมุนยังไงเพื่อน เคไหมโอ้ยยังได้เออยู่ครับ เป็นเคไหมเคด้วยไหมโอ้ยเป็นคิว โอ้โหน่าเสียดาย ยังไงเพื่อน โอ้ หมด โอเคครับโอเค หกร้อยยี่สิบแปดบาท ฟรีสปินนะฮะ
วันนี้นะครับก็ มาจัดให้ได้ชมกันนะครับ ภูจิ๋ว นะครับที่ทุนสามร้อยเอาทุนมาสามร้อยนะครับ เอากลับไปที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท นะครับ ก็กำไรหลอมๆอ่ะเพื่อนๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแต่ผมไม่เคยเห็นเวมันเลยนะ สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก เว นี่คือแบบเต็มแม็กซิมัมของมันเลยนะเพื่อน สำหรับเกมนี้นะครับ โอ้คือมันสุดมากภูจิ๋ววันนี้มันให้โอเคมากฮะ เกือบหมดแผงครับเพื่อนๆก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการกลุ่ม Bonus Time นะครับก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยนะฮะ แล้วไปเจอกันในกลุ่มครับสำหรับวันนี้ BNN SPIN ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ